สวัสดีครับ หัวข้อที่จะพูดในวันนี้นะครับ เป็นการรีวิว Benz 190 SL เป็นรถปี 1957 ใน European Luxury Cars นะครับผม ซึ่งเป็นรถคันสีขาวที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วชีวิตจิตใจนะครับผม ด้านท้าย ภายใน ก็เหมาะสมกับตัวรถในตอนนั้น วิทยุเอ่ยมาตรวัดเอ่ยอะไรเอ่ย ภายในก็ออกแบบ มีความเรียบง่ายอยู่พอตัว ซึ่งต่างจากรถที่ใน segment ของ Convertible หรือ Cabriolet ในยุคเดียวกันในตอนนี้นะครับผม เอาแบบในตอนนี้นะ แทบจะต่างกันมากเลย แต่ถ้าว่าในยุคนั้น เขามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าหลังคาแข็งและหลังคาอ่อน หรือที่เราเรียกกันในแบบอีกชื่อว่า soft top กับ hard top ซึ่งตัวเนี้ยหลังจากที่หมดยุคของเจ้าตัวนี้ไปแล้ว ก็จะเป็นตัว Pagoda ที่เป็นแบบไฟแบบหน้าแบบแนวตั้งคล้ายๆกับตัว W108 ของ S Class และ E Class ที่เป็นตัว W114 115 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จริงๆแล้วไอตัว 300 SL เนี่ย คือต้นแบบก่อน เป็นตัวประตูปีกนกทั้งนั้นอันนั้นจะหายากแบบ เหมือน 300 SLR 2 ตัวนี้จะไปคาดหวัง งมเข็มชัดๆ อันนี้ยังพอหามาเล่นได้ นิดๆหน่อยๆ ถ้าเป็นตัวของ 190 SL นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่ารถของเราวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันไปครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ 190 SL สีขาวครับผม สวยมากๆ อันนี้มาจาก European Luxury Car นะครับผม ก็ลองไปโหลดหาเอาเองใน Google Play ใน App Store อะไรว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอ๋อ ไปแป๊บเราจะไปกันแบบช้าๆนะครับผมก็นะทางมันจะชันกับ Mercedes-Benz 190 SL นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า น่าจะเป็นต้นแบบของตระกูล SL ในปัจจุบันก็ว่าได้ ก็ ลองหาเกมนี้มาโหลดดูได้ครับ มันไม่ได้มีแค่ตัว 190 SL อย่างเดียว มีตัว Beetle Benz W140 หลายๆรุ่นในเกม คิดว่ามีอยู่ไม่ต่ำกว่า 50 คัน ที่เหลืออีก 2 คันเป็นรถญี่ปุ่นที่เข้ามาใหม่ เป็น GTR กับตัว Supra A80 แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นพวก Challenger นะครับผม ที่เหลือเป็นรถยุโรปหมดเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวรถ Benz 190 SL ของเราในวันนี้นะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย